สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องพระเครื่องเสรีวัตถุมงคลทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเปิด อี พี ที่แปดกันแล้วนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็มีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเลยนะครับในราคาสองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับชื่นชอบนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับใครที่สนใจพระเครื่องนะครับราคาแบ่งปันแบบนี้นะ นี่นะครับวันนี้นะฮะสองร้อยบาททุกรายการนะครับเหมือนเดิมนะครับราคานี้ใครชอบใครสนใจก็สามารถติดต่อโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่งนะครับ เนี่ยฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมพระเครื่องราคาแบ่งปันกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะน่าจะมีประมาณสี่สิบรายการนะครับหากชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดกันที่รายการที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นทางด้านของพระลีลาเม็ดขนุนนะครับรายการนี้ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆนะ นี่คือพระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆนี่เนื้อดินองค์สีดำเข้มเลยนะครับองค์นี้นะฮะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะชื่นชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูได้ตลอดเลยนะพี่ๆมาครับต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่าฮะมีทั้งพระเนื้อผงเนื้อดินนะครับพระเหรียญรูปหล่อนะครับเครื่องรางต่างๆนะครับรวมกันไว้อยู่ที่นี่นะฮะก็ใครชอบสนใจลองดูนี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่ๆ อยู่ในกรอบไม้นะครับอยู่ในกรอบไม้เลยนะครับเดิมๆนะฮะแบบนี้นะ เป็นรายการที่สองนะครับชื่นชอบสนใจก็ทักทายกันมาได้ตลอดนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะครับความเก่านะพี่ๆ อ่ะกรอบไม้ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับพี่นะนี่ฮะ อ่าสวยงามนะครับรายการนี้นะรายการที่สองครับพี่ๆนี่ครับงดงามนะครับ มาฮะรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สามครับผมอ่ารายการที่สามเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับ อันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะพี่ๆน่าจะเป็น เนี่ยเขาอ้อพัทลุงหรือเปล่าครับพี่ๆนะ นี่ครับสายใต้เลยนะครับรายการนี้นะฮะไปทางสายใต้เลยนะ ก็เนื้อหา นะครับดีนะครับพี่ๆนะพิมพ์สวยนะครับแบบนี้นะฮะ ปิดตาเขาอ้อนะครับนี่ฮะ จะเป็นรายการที่สามนะครับพี่นะรายการนี้นะครับก็ลองดูที่ชอบนะครับทุกรายการนะครับทุกรายการที่อ่าอยู่ตรงหน้าของพี่ๆนะฮะที่ผม อ่าถ่ายให้ชมแบบนี้นะครับสองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับรายการที่สามกันเลยสำหรับรายการที่สามนะครับนี่คืออ่าหล่อโบราณนะครับเป็นพระอุปคุตนะครับรายการนี้นะ นี่ครับรายการที่สี่นะครับพี่ๆสวยงามอยู่เช่นกันนะครับรายการนี้นะ อยู่ใน กรอบพลาสติกเก่าๆนะครับแบบนี้นะรายการที่สี่และรายการต่อไปครับรายการที่ห้ากันเลย มาครับสำหรับรายการที่ห้านี่จะเป็นทางด้านของพระปิดตานะครับรายการนี้ก็ ปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่ๆ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นรายการที่ห้าครับพี่ๆสวยงามเหมือนกันนะครับลองดูนะ พระเนื้อผงนะครับ รายการต่อไปครับรายการที่หกนะครับพี่ๆนะรายการที่หกเนี่ยจะเป็นทางด้านของพระสมเด็จนะครับ นี่เลยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะพี่ อ่านี่ครับจะได้เห็นชัดๆถนัดถนัดหน่อย นี่ครับ สวยงามนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่หกครับพี่ๆด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เราได้เห็นกันทุกๆมุมนะครับแบบนี้นะฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดเนี่ย จะเป็นลักษณะกลมๆถักเชือกนะครับรายการนี้ก็คือจะเป็นหมากทุย นะครับเป็นหมากทุยของหลวงพ่อทบครับพี่ๆ รายการนี้นะรายการที่เจ็ดนะครับหมากทุยหลวงพ่อทบนะครับ เดี๋ยวจะเรียก เหมือน เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับพี่ๆนี่ฮะ ก็ดูแล้วเก่าสวยเหมือนกันนะครับพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับและรายการต่อไปครับรายการที่แปดครับ เอ่อรายการนี้จะเป็น พระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆเป็นชัยวัฒน์ของหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองนะครับพี่ๆนะ เป็นหล่อโบราณนะครับเก่าๆแล้วก็เหมือนกับจะมีการปิดทองมานะครับเหมือนจะมีการปิดทองมาด้วยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นปิดทองมาด้านหน้าแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับรอบองค์พระเลยนะพี่นะปิดทองแบบนี้แล้วก็ด้านล่างมีอุดแบบนี้นะครับอ่ารายการนี้นะ ก็จะเป็นรายการที่แปดนะครับและรายการต่อไปครับรายการที่เก้าครับพี่ๆอ่าวันนี้ลองดูนะครับชอบองค์ไหนรายการไหนอันนี้จะเป็นอ่า ทางด้านของพระนางพญานะครับเป็นตะไบทองนะพี่นะผงตะไบทองเป็น อ่าของหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับสมอ่าเป็นพระนางพญาหลวงพ่อแดง นะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นรายการที่อ่าเก้านะครับพี่อ่ะมาครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเรามาดูกันที่รายการที่สิบเลยนะฮะ สำหรับรายอ่ารายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเนี่ยจะเป็นเอ่อ สมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะลองดูนะครับนี่ฮะเนื้อ นะฮะมารับชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับรายการที่สิบนะครับแบบนี้นะฮะ และรายการต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆอ่าเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับอันนี้ อ่าจัมโบ้หนึ่งนะครับจัมโบ้หนึ่งของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการนี้นะจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆ นี่ครับแสงอาจจะจ้าเกินไปนะครับทำให้พระขาวนะเดี๋ยวรีไฟลงนิดนึงนะครับพี่ๆอ่านี่ฮะ ตะกรุดนะครับหนึ่งดอก ตรงด้านล่างนี้นะครับพี่ๆอ่ะและด้านหลังก็จะเป็นยันนะพี่ๆนี่ครับลองดูนะครับพี่นะราคาเบาๆสองร้อยบาททุกรายการจริงๆอ่ารายการที่สิบเอ็ดนะมาดูรายการต่อไปกันเลยนะครับรายการที่สิบสองครับพี่อันนี้จะเป็น อ่าพระ เก่าๆนะครับเป็นของ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าครับนี่ฮะ ก็เป็น อ่ารูปทรงสามเหลี่ยมนะเนี่ยนี่ครับนี่ฮะด้านหลังนะครับที่การันตีว่าเป็นของหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆนี่นี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่การันตีว่าเป็นหลวงปู่สุขก็คือรอยจานของหลวงพ่อนั่นเองนะครับ นี่เลยครับอันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมเนื้อตะกั่วน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะนี่ครับรายการที่สิบสองนะครับและรายการต่อไปครับ หมายเลขสิบสามครับรายการที่สิบสามปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นถักเชือกคุกรักนะพี่ๆนี่ฮะ เรียกได้ว่าสวยเลยนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่สิบสามนะครับและรายการต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับอ่า จะเป็นหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ สวยสดงดงามอยู่นะอันนี้เป็น โลหะนะพี่นะเนื้อเนี่ยเป็นโลหะ นะฮะเป็นหล่อเก่านะครับนี่ก็จะคือทรงเนี่ย เหมือนปรางอุ้มบาทนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมอ่ารายการที่สิบสี่นะลองดูนะครับพี่ๆชอบองค์ไหนรายการไหนเราลองทักเข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับพี่นะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับพี่ๆสวัสดีกันด้วยนะครับอ่ารายการนี้รายการที่สิบห้าครับและนี่จะเป็นพระหินจุ้ยเจียนะครับ อ่าลองดูกันนะราคาเบาๆนะครับวันนี้นะฮะสบายๆเลยนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเท่านั้นแหละนี่ฮะจะได้พระเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบหกครับนี่ฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่เป็นพระลีลา เม็ดขนุนนะครับและเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะก็มีคราบของความเก่าๆนะครับแบบนี้นะฮะแล้วดูหน้าดูตานะครับเก่าสวยเหมือนกัน ตามซอกเนี่ยมันคราบเก่านะพี่ๆนะนี่ครับ อ่ารายการนี้ก็ สวยนะครับรายการที่สิบหกครับพี่ๆ มารับชมรายการต่อไปกันได้เลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะฮะ รายการนี้จะเป็นพระเนื้อชินนะครับและจะเป็น น่าจะเป็นเนื้อชินเงินนะพี่ๆนะดูเนื้อนะครับ นี่ฮะออกเป็นสีเงินเงินนะครับเก่าๆนะครับแบบนี้นะฮะ ก็เป็นรายการที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับพี่ๆก็ผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นชื่อพระอะไรนะแต่เราดูแล้วเป็นเป็นพระกุนะครับแบบนี้เป็นพระกุเก่านะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะ อ่ะรายการนี้นะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่ๆอ่ะเราก็มาดูเนื้อหานะครับตามซอกนะครับความเก่า นะฮะสวยงามนะครับองค์นี้นะเดี๋ยวผมจะลองปรับกล้องนิดหนึ่ง นะครับพี่ๆเวลาเราถ่ายนะครับพี่ๆจะได้เห็นเนื้อหานะครับแบบนี้นะ เนี่ยฮะเก่าและสวยเลยครับพี่นะ ราคาเบาๆเท่านั้นนะครับสองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับ นี่ฮะสวยงามนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับลองดูนะครับชื่นชอบสนใจทักทายกันมาได้ตลอดนะครับ รายการที่สิบแปดครับต่อไปครับรายการที่สิบเก้าครับ มารายการนี้โอ้โหราคานี้นะครับ สองร้อยครับพี่ๆหาที่ไหนไม่ได้นะผมการันตีเลยนะครับนี่ เนี่ยฮะ เป็นแกะสลักนะครับพี่นั้นน่าจะเป็น แท่งงาอัดนะครับแกะสลักแบบนี้นะครับพี่ๆนะรายการนี้ก็รายการที่สิบเก้าครับพี่ๆมาดูที่ชอบดูที่ใช่ถูกใจแล้วทักทายกันมาได้ตลอดนะครับและรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ อ่า สำหรับรายการที่ยี่สิบเนี่ย อ่าลองดูนะครับเป็นอ่าพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับปีพศ สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้านะครับผมนี่ ก็หล่อโบราณเก่านะครับแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ชินราชนะครับอินโดจีนพิษณุโลกนะ แล้วก็ใต้ฐานนี่มีตอกโค้ดสองตัวนะครับแบบนี้นะครับและนี่คือรายการที่ยี่สิบนั่นเองนะครับ มาต่อที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับเก่าๆเลยนะอันนี้ก็ ผมอันนี้ผมจะไม่ไม่ไม่ทราบที่นะครับต้องต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยฮะ เขย่าดังนะ นี่ครับก็เป็นตะกรุด มีห่วงสองอันแล้วก็คุกรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับก็ลองดูนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่นะนี่ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นพระปิดตานะครับที่มีความยอดนิยมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ปิดตามหาเสน่ห์นะครับของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆบ้านๆครับพี่ๆสองร้อยเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันกันไปนะครับอ่ะลองดูนะครับนี่ฮะแล้วก็พระด้านในนะครับเนื้อหาพิมพ์สวยงามนะครับ ด้านหลังนี่ฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะรายการที่ ยี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามเนี่ยผมไม่ แน่ใจว่า แกะจากอะไรนะครับเป็นไปได้สองอย่างนะอันนี้ผมจะเป็นไปได้สองอย่างเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้วเป็นรอยจางของหลวงพ่อเดิมและเนื้อที่แกะเนี่ย ถ้าไม่ใช่กระดูกก็เป็นปีกงา นะครับถ้าไม่ใช่กระดูกก็เป็นปีกงานะ นี่ครับขอ อ่ะแจ้งไว้แบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสามครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่เลย นะครับและนี่คือพระนางพญานะครับอันนี้จะเป็นอกนูนเล็กนะพี่ๆอ่า นี่ครับอกนูนเล็กนะครับก็เป็นพิมพ์ นะฮะพิมพ์เล็กนะครับอกนูนนะสวยงาม นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วกันนะครับก็ลองดูนะครับเนื้อหาเก่าๆนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับราคาเบาๆด้วยนะครับ นะฮะก็ ลองดูนะมีปลายทางนะครับ ของเรานะฮะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้ากันเลยนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็น อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเบี้ยแก้หรือเปล่านะครับก็เป็นของเก่านะครับ เนี่ยฮะสมเด็จพุทธโจพุทธจารย์โตนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับด้านหลัง นี่ฮะก็มีหินหยกวังหน้านะครับแบบนี้แล้วก็แต่งเพชรแต่งพลอยเข้าไปนะฮะ นะครับสวยงามนะตรงนี้ก็เป็นใสๆนะครับลองดูนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการนี้นะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับ มาสำหรับรายการที่ยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นทางด้านของล็อกเก็ตนะครับ เป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะนี่ครับด้านหลังนี่ฮะเหมือนจะ อ่าเป็นตะกรุดเนี่ย ตะกรุดทองคำนะครับ เนี่ยฮะ การันตีให้นะครับว่ายิงขึ้นเปอร์เซ็นต์ทองแน่นอนนะครับพี่นะแผ่นนี้นะครับ เนี่ยฮะ แผ่นทองคำแท้นะ นี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆมาพระบ้านราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับใครชอบใครสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยและนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังครับผมนี่ฮะแล้วดูเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ อ่ารายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับยี่สิบแปดครับผมนี่ฮะรายการนี้ก็จะเป็นหล่อโบราณนะครับเก่านะผมไม่ทราบเกจิอาจารย์เลยแล้วดูความเก่า นะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่ๆนะก็ลองดูนะครับดูที่ชอบดูที่ใช่นะบางอย่างผมไม่รู้จักผมก็ จะแจ้งไปเลยนะครับอันไหนที่พอจะรู้ชื่อก็จะจะอ่า บอกไว้ให้ทราบนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนี่ครับได้จอบเล็กเก่าๆมาหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนะราคารุดรัวไม่เป็นไรครับแบ่งปันกันไปครับพี่ๆมาจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนะบางคนอาจจะเช่าไปแล้วนะครับออก ได้กำไรไปก็ดีใจกันนะครับพี่ๆนะผมนี่ครับผมใจในราคานี้เลยสองร้อยบาทตลอดสายครับผมรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้าครับต่อไปครับรายการที่สามสิบครับพี่ๆมา สามสิบเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเรนนะ และเนี่ยจะมีตะกรุดของหลวงปู่ให้ด้วยนะครับ ตะกรุด นี่ฮะถักเชือกคุกรักนะครับแล้วก็เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแบบนี้นะโอ้ด้านหลังมีรอยจานให้เห็นนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบครับ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดนะพี่ๆอุปคุตนะ รายการนี้เป็นอุปคุตเก่านะครับเป็นเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อสำริดเงินเลยนะครับเนี่ยฮะ สำริดเงินนะอ่าสวยงามนะครับแบบนี้โอ้โห สวยอยู่ที่ชอบนะครับใครอาจอาจจะมีพวกสายอุปคุตสายสมเด็จสายพระเหรียญนะครับแต่ละคนก็ชอบแตกต่างกันออกไปเนาะก็ลองดูที่เราดูชอบจริงๆนะครับต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่ๆนี่ครับด้านหลังนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผิวเนี่ย ลมดำลุ้งๆเดิมๆเลยนะครับเป็นรายการที่สามสิบสองครับต่อไปครับ รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆน่าจะเป็นหลวงพ่อแจงหรือเปล่านะครับเป็นหล่อโบราณเก่าเนื้อเก่าแบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่ครับก็ รายการที่สามสิบสามครับต่อไปครับสามสิบสี่ อันนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นเม็ดผักคำนะพี่ๆนะ เนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านไหนถ้าผมเดาน่าจะมี สองเกจิอาจารย์นะครับ ถ้าไม่หลวงปู่บุญก็หลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะจะเป็นเม็ดประคำผงยาจินดามณีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นรายการที่อ่าสามสิบสี่แล้วกันต่อไปครับสามสิบห้าครับอันนี้จะเป็น อ่ากิ่งปวเรศนะครับพี่ๆนะเป็นกิ่งปวเรศหงคุ้มนะครับเป็นอ่ารอห้านะพี่นะรัชกาลที่ห้าแบบนี้นะครับ และใต้ฐานมีรอยจานนะครับข้างๆนี้นะครับจะเหมือนเป็นเป็นโค้ดอะไรสักอย่างนะถ้าเป็นปวเรศนะครับ นี่ฮะจะมีบุ๋มๆลงไปนะพี่นะฝั่งนี้นะครับพี่ๆอ่านี่ฮะ ก็ดูนะครับพี่นะสวยงามเก่านะฮะแล้วดูตามซอกนะฮะฝุ่นกึกเลยนะครับเป็นรายการที่สามสิบห้าครับต่อไปนะครับ สามสิบหกครับพี่พี่สามสิบหกหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับไก่หางพวงครับพี่พี่ นี่ครับพิมพ์ขี้ไก่นะ นี่ครับ เม็ดแร่ละเอียดสวยนะครับดินละเอียดนะครับพี่พี่นะ นี่ฮะอุดด้านบนแบบนี้นะครับก็สวยงามกันเลยนะครับเป็นรายการที่อ่าสามสิบหกครับต่อไปครับสามสิบเจ็ดนี่อันนี้ก็ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะถักเชือกเก่าๆนะพี่ รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดครับพี่นะวันนี้มีสี่สิบรายการนะชื่นชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนลองทักทายเข้ามาดูนะครับต่อไปครับสามสิบแปดครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะครับรัชกาลที่ห้าด้านหลังช้างสามเสียนนะฮะส่งเครื่องนะ ก็รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับพี่พี่ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สามสิบแปดครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้าครับพี่พี่นะ รายการที่สามสิบเก้านี่ฮะเสรีพระเครื่องเสรีวัตถุมงคลทั่วไทยช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยตามนี้ได้เลยนะครับพี่พี่อย่าลืมนะฮะชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายเข้ามาหากันได้แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับองค์นี้อ่าพระ เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะตะกรุดหนึ่งดอกแล้วก็มีสองเดิมๆแบบนี้นะครับรายการนี้ก็ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับและรายการต่อไปครับรายการที่สี่สิบครับ เป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่แปดนะครับนี่เป็นพระเนื้อชินนะ เก่าๆเลยนะครับสามารถตั้งได้แบบนี้นะครับเนี่ยฮะเขาเรียบมาแบบว่าเหมือนตั้งโชว์ นะนี่แบบนี้เลยสวยงามนะครับเนื้อชินเนี่ยเก่าเลยนะฮะแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นรายการที่สี่สิบนะครับพี่นะวันนี้สองร้อยบาททุกรายการ นี่ฮะช่องทางการติดต่อผมขอฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่งก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับก่อนที่จะจบคลิป ผมขอนะครับผมขอเปิดรายการพิเศษไว้ท้ายคลิปสักนิดนึงนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนผ่านมาผ่านไปผ่านมาเห็นนะครับอ่ะ นี่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับพี่นี่ฮะ เป็นชุดนะเป็นแก้วนะครับแบบนี้นะฮะนี่ฮะเป็นของเก่านะของสะสมแล้วดูนะครับแตกรายงาเก่าๆสวยๆแล้วก็มีฐานหนึ่งใบแบบนี้นะครับผมเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับเนี่ยฮะใครสนใจนะครับลองดูได้เลยนะครับราคาเบาๆนะนี่ครับ อ่านี่ครับชุดที่หนึ่งนะครับพิเศษนะครับพี่นะต่อไปครับชุดที่สองครับพิเศษนะเก้าเก้าเก้าเหมือนกันนะครับพี่ๆอ่ะลองดูนะนี่จะเป็นของยุคสมัยราชการเลยที่เขาเก็บไว้นะครับพี่ๆอ่ะแบ่งปันให้นะครับ เนี่ยฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับใครชอบใครสนใจนะลองทักทายเข้ามาดูนะครับผมมีมีสองชุดนะแบบนี้นะครับก็ลองติดอ่าลองรับชมรับพิจารณานะครับก็ขอฝากช่องนะครับพระเครื่องเสรีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่กันด้วยนะครับก่อนที่ อ่าจะจบคลิปนะก็เนี่ยฝากรายการพิเศษไว้ทั้งสองรายการนะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ